สวัสดีครับ โอ้ พ่อค้า
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงมื้อนี้หมานบ่
มา
เออ
ขนาดฝนตกกันเนี่ย
เออนะ
ได้อยู่
อันนั้นตะกร้าอีหยังเนาะ
ใช่
ให้เบิ่ง หลักเบิ่งอย่างน้อยนะ
หลายพัน
โอ้
500
คักแล้วเนี่ยคักแล้ว นี่ครับ โอ้อาเซีย พี่มังคุดกินอะไร โอ้ กับลูกๆพี่มังคุดครับ
เนี่ยยาวบางไว้นะ
เออ บังไว้หมายถึง
แบบย่างเขาไปกินนะ
อ๋อยานเขากินของโอ้ฉลาดใช่ปะ นี่
โอ้ ไปกินเลย กินโลด
เออมา
รักเลย
ลง กิจวัตรซุมื้อนี่ลงของเราเห็นหยังต่อเนี่ย
ล่างนี่
โอ้
ล้างแล้ว
อันนี้ของเซตนี่สิเอาไว้ท้องรถเบิดเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่น
ก็คือเอาไว้ท้องรถตลอดเลย
แม่น
อ๋อ
ไปไก่เอาลง อย่าได้เอาลงกับห้องมือไปนะ
อืม โอ้
ชีวิตบ่าวเบียร์เป็นไงเด้อเจ้า
โอ้บ่ง่ายเด้เนี่ย
ง่าย
อืม
กว่าจะมีวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
เออ
บางคนว่าโอ้ย จังสั้นจังสี่
เออ
เรามาเบิ่งหอยเฮ็ดงานก่อน
แม่น
แม่นบ่ล่ะ
แม่นตัว
มาดูผมทำงานก่อน
อยากได้ก็ต้องหาเองตัวเนาะสร้างเองกันเนาะ เฮาสิพึ่งผู้อื่นก็บ่ได้เนาะธุรกิจเฮาเนาะ โอ้นี่บาด
ก็ที่เกิดยังที่เกิดยังเขาก็ต้องเฮ็ด
อืม
ก็ต้องทำเพราะว่า มันคืออาชีพแบบหลักๆและมั่นคงก็คืออาชีพสุดท้ายแหละ
อืม ค้าขายเนาะ
คิดว่าถ้าเขาแบบบ่เฮ็ดเองเขาจะเอาออกมานี่ก็ได้
เออ
แล้วช่วงนี้เรายังได้อยู่นะ
เออ เรายังทำได้อยู่เนาะ
อืม
อืม
ยังทำได้ยังสู้ได้ยังอยู่ จริงๆนะเขาจะเอาออกมาเห็นพวกเขานั่งเฝ้าก็ได้
อ่า
ใช่ไหมอะไร
เออ
นั่งเฝ้าแล้วก็
จ่ายตังค์ก็ได้เฮาบ่ต้องเมื่อยก็ได้เนาะ แต่ว่าก็
นั่งเฮ็ดคลิปอย่างเงี้ยไปซื่อนี่
อืมโอ้ ล้างผู้เดียวเนี่ยนะโอ้บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ นี่ โอ้ เอา
เออ
ได้ พูดอ่ะ อันใดผสมอันใดเนี่ยโซดาน้ำบ่เนี่ย
ไม่ อันนี้คือ
โซดาน้ำบ่
อย่างว่าน้ำส้มสายชู
อืม
ว่ามันต้องผสมแบบผสมที่นั่น
มันซอยหยัง
มันซอยให้ไม่มัน
อ๋อให้ มันสิให้ความมันออกไปเบิดเลยแม่นบ่
แม่นมัน
โอ้มันสิบ่ทิ้งคราบมันเลยเนาะ
เพราะว่าอันนี้มันสิมัน
โอ้ โอ้
ก็เลยกับบ่ฮู้
โอ้
แม่แล้วบอก
ตั้งแต่เป็นพ่อค้ามานี่สูตรพ่อค้าหลายเด้อเนี่ย
แม่นหลาย
โอ้
ในชีวิต
โอ้
มันอาจจะเหมือนแบบอาชีพแบบตกต่ำเด้
ฮะเว้ย
แต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปเฮ็ดอาชีพแบบสูงๆแบบ
เออ
มีคนรู้จักนี่ แต่กับบ่มีอย่างเด้
เออ
แต่เรามามีด้วยอาชีพแบบนี้
แม่นอันนี้ก็สบายใจเด้ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube ก็ถ่ายทอดชีวิตเจ้าของไปอะเนาะ
แมน
เออเราก็เฮ็ดชีตามชีวิตเรา
ตาม
แล้วก็ตอนนี้เราก็แบบเนี่ยใช้ชีวิต ขายของ มาเราก็เฮ็ด
สมัยก่อนแห่งไทยมากก็นี่แหละมัน
อา
นั่งล่างนี่ตั้งกล้องทิ้งไว้เลยแล้วก็ล่าง
อืม
อีหลีแต่ก่อนน่ะทั้งไลฟ์สดพร้อมแต่ทุกวันนี้เราซอฟต์ลงแล้วเราขี้เกียจ
เออ <laughs> ขี้เกียจด้วยด้วยเวลาด้วยนะเอาเวลาไปพักผ่อนด้วยอะไรด้วยมีเวลาก็ค่อยทำ
แม่นแล้วก็สอง ย่านโทรศัพท์พัง
อืม
ตอนไลฟ์สดไลฟ์โทรศัพท์มันก็ทำงานหนักมาเลย
อืม
ก็เลยแบบ ลดลงทำคลิปดีกว่า
อือฮึ
YouTube นะ
อ้าว นี่ครับกิจวัตรบ่าวเบียร์หลัง เก็บร้านเสร็จหลังขายไก่ทอดนะครับ
แม่น
เสร็จแล้วเรียบร้อยอ้าว
พรุ่งนี้ก็ตื่นประมาณตี 5หมักไก่
หมักไก่ตีห้า
แม่น
โอเคครับทุกคนนี่ได้เห็นบรรยากาศแล้วนี่
บรรยากาศนี่แหละมันบ้านดูทุ่งนา
เออบ้านๆ โอเคครับ
ตื่นสมัยมาไก่คักเด้
อืม
เบิ่งเขาเบิ่งเขียวเบิ่งหมอกก็นี่
เนาะ มื้อเช้าคือสิยามมื้อเช้าคือสิอากาศดีแท้เนาะ
เออลองตื่นมามื้อเช้ามารีวิวบ้านอ้ายก็ได้
เออเนาะ ได้ๆๆเดี๋ยวผมสิตื่นแต่เช้า ตื่น
เออ
7 โมงแล้ว
อืม
แล้วก็มาเบิ่ง โอ้ นี่ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับโอเค
ก็ฝากช่องน้องชายด้วยเด้อทุกคน
ครับฝากไว้ด้วยครับ
FC บ่าวเบียร์
แมน
ฝากติดตามช่องน้องเหน่งรัฐการด้วยนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผมก็เพิ่งกลับมา จริงๆอะทำช่องไม่นานแล้วแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลาทำนะครับก็ได้พี่ชายนี่แหละกระตุ้นอีกรอบหนึ่ง โอเคครับทุกคนแค่นี้กันนะครับเพราะว่าผมจะได้นั่งดูพี่เบียร์ล้างจานต่อนะครับ
ช่วยช่วย
<laughs> โอเคครับ